สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน มื้อนี้อ้วนเตี้ยพาตะลุยพาเข้าป่ามาหาเห็ดจ้ะ กำลังแต่งตัวสิเข้าป่าเนาะอ้ายเนาะ
สวัสดีครับ
มาจอบพิกัดแถวอันโพนทรายเนาะค่ะ มานี่กำลังสิหัวค่ำละค่ะ ฝนกะลงเม็ดเปียกไปหมดแล้วล่ะ แต่ว่าเฮากะลองมาเบิ่งเนาะ อยากเก็บเห็ดปวกนำเพิ่นแหม บ่ทันได้เก็บปานใด ไปจ้า ไปลุ้นไปชมนำกัน ว่าสิหมานปานใด ไปจ้า พี่น้อง พ้อแล้ว โอ้ย มันอยู่ในพุ่มไม้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ค่อยๆ ให้อ้ายเตี้ยงัดทางพุ้น เพิ่นงัดส้นพุ้นเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ใส่ไฟเพิ่นแนมบ่เห็นหุง
อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องเฮา
มันบังกัน
เพราะว่าอ้ายเพิ่นสายตาอันบ่ค่อยดีแน่ปานใด เพิ่นก็ต้องใส่แว่นตาอยู่ตลอดเวลาอยู่เนาะ ฮะ ค่อยๆ หยับมาเนาะอ้ายเนาะ มา หยับเข้ามาเลยอ้าย ว่าน้องค่อยๆ เปิดไว้อยู่ ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง กล้องบางเทื่อก็ถืกฝนเนาะ พยายาม มัวๆ เข้า เออ นี่
มาพี่น้อง
เออ เดี๋ยวอ้าย มา เข้ามาหามุมนี่ ค่อยๆ เลื่อนมา เอาหม่องที่เจ้าของถนัดเด้อ
เดี๋ยว มันมีอยู่บ่แถวนี้
บ่ ข่อย โอ้ย ระวังได้บางหันน่ะ เก็บมาก่อนเลยก็ได้ แนมเห็นมา นั่นล่ะ เก็บมาเลย มันเปียกฝนนำแน่บางหัน ไฟอ้ายก็ส่องใส่เห็นเบิดเลย เหลื่อมเลย ยิ่งเป็นกระทบกับฝนเนาะอ้ายเนาะ เก็บใส่กระต่าเลย
พยายามเต็มที่แล้ว มันแนมบ่เห็นหุง
แม่นอยู่ ตอนนี้ เข้ามาเลยค่ะ มาหม่องนี้เลยอ้าย อ้าว โอเค อันนี้เห็นอยู่เนาะ
โอ้ย ขางามไหม
ขายาวแม่นบ่อ้าย
ขายาว ย่างเริ่มท้อแท้ใจเลยเด้อว่างั้นนี่
สิชวนอ้ายเพิ่นออกเมือแล้ว คิดในใจ
ย่างออกทางเลยนี่ มาพ้อนี่
เออ ชึบ โอ้ย งามแฮง ขายาวแฮงเนาะอ้ายเนาะ ไป เลื่อนมาพี้เด้อ บัดนี้เด้อพี่น้อง หม่องใดอ้าย หม่องใด หม่องที่เฮาเปิดน่ะบ่ หม่องหั้นบ่
อันนี้
เอาเด้อ เดี๋ยวข่อยค่อยๆ ย่างไป อ้ายเก็บเลย อ้ายเก็บเลย เออ นี่ มาเบิ่งดอกไฮไลท์พี่น้อง ที่เพิ่นอ้าย มันเฮ็ดให้อ้ายได้แนมเห็นเห็ด
นี่ ดอกนี่ เห็นเนาะ ดอกนี่เด้ ดอกอยู่ข้างนอกบ่เห็นเด้
เออ ไป เดี๋ยวเราสิย้ายไปอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง
พุ้น เอาทางพุ้นก่อน
ไปทางใดอ้าย ทางใด
นี่ มันอยู่แค่นี้ สองดอกนี่
โอ้ หม่องนี้บ่ เออ เดี๋ยวพอมันสิได้ย้ายเข้าไปข้างในเนาะ
ไป ย้ายเข้าข้างในบัดนี้
ไป เอาพี่น้อง เอาต่อ เอาต่อ
เบิ่งขายาว
ขายาว มันบ่ขาสั้นดีเด้อันนี้
พี่ มาพี่ มาพี่
ไป ไปดึงนำอ้าย
เอ้า บังบ่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวน้องแงกออก
อู้ ขายาวแฮงพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเนาะอ้ายเนาะ ไปใส่ที่ง่วงมาเบิ่งว่าหั่น ขามานี่เห็นบ่
ขามพุ่น
เอ้ย อ้ายเอากระต่ามา
อุ้ย พี่
โอ้ ระวัง อ้ายเข้าไปดีๆ ก็ได้เด้
เดี๋ยว เข้าบ่ทันได้ เขามันก็ไปนั่งกอเจาะนะ ห้าเครือ
เดี๋ยวหาจุดที่เหมาะอีกก่อนเด้อ เพราะว่ามันต้องลอดเครือ
สุดยอด
งามแฮง ได้หม่องต่อแล้วจ้ะพี่น้อง อ่ะ เบิ่งนำอ้าย
งัดไปก่อน งัดไปก่อน
เอาเลยอ่ะ นี่หม่องนี้ติ กำลังขึ้นแบบงามๆ อื้อหือ ขายาวแฮงเนาะ โอ้โห เก็บตะม่วนแฮงอ้าย
โอ้ย โอ้ย
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บางอันมันติดฮากไม้ฮากหยังเนาะ
โอ้โห
อ้าย งาม มาเบิ่งอ้ายเพิ่นดึงต่อ โอ้ย ไฟข่อย โอ้ย ดอกกำลังขึ้นเลยเนาะอ้าย กำลังพ่นดินใหม่ๆ แหม เบิ่งเด้อ
เบิ่งนี่ อุ้ย เอ้ย เบิ่งดอก สองดอกนี่ ซุปเปอร์บิ๊ก เอ้ย คันได้แต่แบบนี้เนาะ
เออ อ้าย ระวัง โอ้ย ข้างในอ้ายเพิ่นงัด
ขอวางก่อนเด้อ เฮ้ย มันพอแบบนี้มันก็ม่วนแล้ว
สุดยอด ใส่กระต่าก่อน เดี๋ยวอ้ายค่อยย้ายลงมาพี้เด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ถ่าเนาะ นี่เนาะอ้ายเนาะ อ้ายมา มาทางนี้จ้า
เอ๊ะ งามอะ
เดี๋ยวเฮาค่อยไปทางนั้นเนาะอ้ายเนาะ ไปแบบซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ ง่าไม้ อันนี้ง่าไม้ตายอ้าย นี่ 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 เออ เอาออก อึบ เอาเลยจ้า เอ้ย พุ้น เพิ่นก็สิงัดอันพุ้นพร้อมเด้เพิ่น ตอนดึงเพิ่นค่อยม่วนพร้อมกันเพิ่นนะ เออ
อยู่ใกล้กัน นี่เลย
เอาเลย
เอาทั้งพี่อีกบ่
เอาโลด เอาโลด มันอยู่ใกล้กันเลยนี่ เออ พุ้น ทางพุ้นก็ค่อยว่า
ทางพุ้นค่อยข้าม
เออ นี่จ้ะ
เนี่ย
โอ้โห ขายาวแฮงอ้าย
โอ้ ให้ว่างก่อนเด้อ เห็นบ่ทางนี้ เห็นบ่
เห็น เห็น ชัดอยู่อ้าย อ่ะ อีกดอกหนึ่ง เออ มาพี่ บ่มีดอกอ้าย
เอ้ย
เบิ่งติล่ะ เรียงได้เลยเนาะอ้ายเนาะ ในกะต่าเฮา ฮะ เริ่มต้นเด้นี่พี่น้อง เริ่มต้นแล้ว เออ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อ ดอกนี้มันอยู่ใกล้หมู่แหมอ้าย เอามันก่อน เฮาก็บ่ได้เปิดเนาะ แบบบ่ได้เคลียร์ เอาแบบดอกเห็นเนาะ เอ้า บ่เป็นหยัง ฟ้าวเอาก่อน เอาเด้ออ้าย อุ้ย งาม อ้ายนี่มึงหนีนำเด้อ เห็นบ่ เพราะว่าเป็นจุดที่แบบ ย่านแบบ
ทางย่าง
เออ บ่เห็น
ทางเฮาสิย่างเข้าไป
สิเข้าไปเอาข้างใน มีสองดอกจ้า มีสองดอกนะ
เอาบ่
เออ นั่นดิ นั่นดิ โอ้ย พุ้น ขาบักงามหนึ่ง ไป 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 งัดเลยจ้า
สามดอกแล้ว
ไปทางใดอีกอะ ไปพุ้น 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 โอ้ งามๆ เลย อ่ะ รอจังหวะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอากะต่าให้อ้าย อ้ายสิเข้าไปข้างในต่อแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าหมู่อยู่ข้างในเนาะจ้ะ ไง ดึงต่อจ้า ม่วนบ่อ้ายดึงแบบนี้
ไคแน่อยู่ ม่วน ม่วน
พอมันขึ้นแบบนี้เนาะ
สุดยอดเลย
ถึกใจคัก <laughs> ทางนี้ก่อนก็ได้อะ อันนี้ต้องเอ็นก่อน เออ ขายาวบ่
ยาวดีนี่
โอ้ ดอกมันสมบูรณ์เนาะ
มีดอกใหญ่ดอกน้อย
เพิ่นก็เลยเก็บม่วนเด้อบาด
เกือบแล้ว เกือบบ่ได้แล้ว
อ้าย สวยๆ เลย ใส่กะต่าก่อนหน่อยเนาะ
เต็มกำพอดีเลย
เออ ดึงอ้ายดึง ปึ๊บ ขึ้นมา ยิ่งดอกบานยิ่งหอมอ้ายเอ้ย มีดอกหน่อยแม่นบ่ ขึ้นทางในฮากไม้บ่ได้
แทรกฮากไม้ขึ้นบ่ได้
เอากะต่าก่อนก็ได้อะ มันค่อยง่าย ง่าไม้ ไป อ้ายระวัง โทษ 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 อะ ไฟอันนี้กล้องสำรองกะสิหมด
แฟลช แฟลชสิเบิด
เนาะ เออ บ่ได้เอาลงชาร์จจักเทื่อนะ ดึงต่อ ดึงต่อ
ดอกสุดยอดเลย
เด้อพี่น้อง โทษ โทษหลายๆ
เบิ่งเด้อ ไฟเสริมก่อน
มันแจ้งคอยแฮง
มันเป็นอุปสรรคสำหรับคนดึงเห็ด ใส่ตาก่อน
ใส่เลยอ้าย
เฮ้ย นี่ล่ะ เห็นบ่
ไป ดึงต่อ เพิ่นงัดไว้แล้วนะจ๊ะ หมดบ่ โอเค มา พี่น้อง อันนี้มันอยู่ในพุ่มไม้ที่เอาง่าไม้ออกบ่ได้
เอา
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นสิค่อยๆ เอาออกมาเลย เอาบ่อ้าย เออ ส่งถือก่อน เบิ่งจ้ะพี่น้อง เป็นง่าไม้ ง่าเอาเนาะอ้ายเนาะ ดึงได้เลยไหมวะ เออ ดึงง่ายอยู่นี่อ้าย
อันใดมันบานแน่มันดึงได้
เออ พุ้นเด้อ้าย ระวังงะไปถืกเด้
ถืกแล้ว
อะ น่ะ เดี๋ยวให้อ้ายลาวออกมาก่อน เพราะว่าอ้ายลาวต้องใส่ไฟ อยู่หม่องนี้ค่อยมีดอกตูมเนาะอ้ายเนาะ ดอกหนึ่งอยู่นี่ใหญ่ๆ พู้น มันเป็นหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นพุ่มไม้เฮาเปิดไปบ่ได้เนาะค่ะ ขออภัย เดี๋ยวรอชมตอนที่เพิ่นเอาออกมาแล้ว ฝนก็ยังคงรินเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ใส่ฮอดเสื้อกันฝนแล้วค่ะ เพราะว่าย่างเข้ามาคิดว่ามันคือสิบ่เปียก <laughs> แต่เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วคือจั่งไปเรื่อยเนาะอ้ายเนาะ เห็นบ่ โอ้โห ระวังพุ้น เห็นบ่ มา ปึ๊บ ดอกตูมได้ งัดเอาดอกตูม
อู้ อยู่หม่องนี้แต่มันมาพ้อตอนตูมเนาะ เพราะมัน
มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย
เมื่อกี้คือจั่งซี้ติ
นี่ เบิ่งแล้วอ้าย เออ นอกนั้นบานแม่นบ่อ้าย
แม่น
มาจ้า ออกมาอ้าย ออกมา น้องเต็มกำมือแหม มีอยู่บ่
มี
โอ้ นึกว่าแต่หมด เอามา
เอาใส่กระต่าเลย
โอเค โอเค
ฝนแห้ง
เอ้า อยู่นี่จุ่มหนึ่ง โอ้ย อ้าย ฝนก็ตกมาเด้นี่
ฝนแห้งขึ้นมา
บ่เป็นหยัง เฮาก็เก็บๆ ถ่ายๆ เอาไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะอ้ายเนาะ ถ่ายได้แหน่บ่ได้แหน่ก็บ่เป็นหยังดอก
จะได้เห็ด
ไปสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮาได้ส่ำใดหลายส่ำใดนี่ล่ะ อุ้ย ดอกงามๆ เลยแหม
แม่น
จั่งใดค่อยอยู่จุ่มนี่หน่อย โอ้ย พุ่น อ้าย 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 ดอกนั่นน่ะ เห็นบ่
โอ้ นั่น โอ้ ดอกใหญ่
โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมันต้องเปิดเด้อค่ะเด้อ รอสักครู่ ดอกนี่ใหญ่แฮง
อยู่ดอกเดียว คันดอกเดียวนี่อยากใหญ่แน่อยู่เด้
เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง อ้ายแล้วพอ อ้ายน้องงัดแล้วพุ่น เอา ฝน <laughs> อ้ายเอ้ย ฝนก็นำมาจังเลย แข่งกับฝนแฮงเนาะอ้าย อุ้ย อ้าย
นี่ล่ะ มัน
ต้องลูบเลยเหรอ
มันต้องลูบกันยังวะ
โอ้ กำลังขึ้นน่ะ
นี่กำลังขึ้นนี่
โอ้ย
โอ้ย สิไปลูบมันได้พอ
โอ้ย อ้าย ไฟน้อง ไฟกล้อง
โอ้ย
แฟลชบ่ได้แล้ว ขออนุญาตเปิดไฟในหัวเด้อพี่น้องเอ้ย มา มา ใส่ไฟหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟก็สิส่ายไปส่ายมาเนี่ย
พยายามเอาไฟบ่ให้มันถืกดอกเห็ด
เพราะว่าอันแฟลชหมดแล้ว
นี่นะ บ่เอาลงชาร์จจักเทื่อ
<laughs> มีแต่คารถไว้หน่อยนะ โอ้ย ในกำมือเพิ่นงามขนาด อันนี้แทงขึ้นเลยหน่อยเนาะ แบบหัวดำแนมยากอะ เออ เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะ โอ้ย เสียดายแฟลชข่อยเด้ โอ้ ค่อยๆ ดึง อุ้ย อ้ายขามันยาวเนาะ มา มา มาเอาพี้ก่อน อันนั้นเอาได้อยู่ เอาได้เด้อ ขาใหญ่ๆ เลย เออ แล้วก็นี่นะ เอามานี่
ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 เบิ่งปลายนิ้ว แล้วก็นี่ เออ
หายากกว่านี้ก่อน ขนาดเปิดแล้วเด้นี่
เฮาน่ะสิบ่เห็นอีกหลาย
แม่น มันยังบ่ทันโผล่ เดี๋ยวมันก็โผล่ให้เฮาเห็นดอก แต่เฮาหลบมาอีกเด้
บ่ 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 อ้าย อย่า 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 ปานนั้น
คันเฮาจำหม่องเก่าได้
จำได้โพด งามนะ ไป งามขนาด
ดึงม้วนมือเป็นหยังดอก
หัวแหลมปิ๊ดๆ เลยเนาะ
แม่น
โอ้โห งามแฮงแหม
โอ้ย
มันอยู่เลิก
อุ้ย นี่
เออ นั่น นี่ ระวังด้วย มันเป็นหม่องหันปวกว่ะ เออ เออ
อุ้ย ดอกใหญ่ซ้ำ
งามคัก
คันบ่ อันเลยบ่พอ
เออ จ้าพี่น้อง สรุปผลงานกันจ้า มื้อนี้ที่เฮาเข้าป่ามาหาเห็ดเปียกฝน พี่น้องเอ๋ย คันเต็มกะต่าแล้ว ก็ต้องเมือตั๊วเนาะ <laughs> จักสิว่าอยู่เฮ็ดหยัง มันเปียกฝนหมดแล้วค่ะพี่น้อง สมดังใจอยู่มื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ดอกนี้มีดอกงามๆ เลยจ้ะมื้อนี้ อะ มื้อนี้อ้วนเตี้ยพาตะลุยก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ก็จั่งใดก็ค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ไฟกะแฟลชกะหมดแล้ว อะ พิกัดมื้อนี้เฮาก็เป็นพิกัดป่าโพนทรายเด้อจ้าเด้อ การเก็บเห็ดปวกครั้งแรกของเฮาเลยอยู่โพนทรายนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ที่เคยได้เก็บเห็ดปวก
มาหัว
จิก
เห็ดปวกจิกเทื่อแรก
เออ
มาเทื่อก่อนเห็ดปวกไฟ
แม่น นี่ละ อ่ะ เฮาก็ถือว่าเฮาหมาน เอา สำหรับมื้อนี้เฮาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อน <laughs> เพราะว่าโตเปียกหมดแล้ว
เปียกเบิดแล้ว
บ่ไหวแล้ว นี่กล้องก็เปียกหมดแล้ว อ่ะ ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ